สำหรับใครที่ไม่เคยเห็นหิมะ มากล่องมาไปท้ายพี่กล้อง อะไรนะ
ชุดมันซ้ำฉันไม่ถ่าย
ไม่ใช่มันเก่ามันเก่า
มันไม่ได้เพื่อมากันโอ้ no
เอา
หิมะเข้ากระเป๋าเสื้อ
ก็อย่างนี้มันถึงกันดี
เนี่ย
อย่าไปไกลนะเดี๋ยวเพื่อนจะถามหาเรา สึกปล่อยได้ห้อง นี่ไงตัวนี้เนี่ยถ่ายรูปได้เนี่ยสวยๆนี่
ต้องสี่อ่ะ
ซ้ายมือนี่ไป ก้าวเข้าฟินแลนด์แล้วนะเธอตมเขากำลังจะวางเรื่องนะจ๊ะขายขำนะบอกไว้ก่อน มันจะไปอย่างนี้เลยนะ
มันไม่ใช่รองเท้าสำหรับนี้ใช่ไหม
ใช่จ้า คุณนะพี่น้องโอ้ยเนาะ
นี่จ้าถ่ายให้หนูหน่อยครับ
อุ้ยต้องมีหมวกมีหู ไกลๆ ออกไปทางหิมะ
ขาดคู่ชินจังเด้อกองเอ้ยเข้ามา ไปได้หมองง่ามอย่าลืมคู่ชินจังเด้อเอาสั่นไปเห็นหมองง่ามเข้ามา แม่นสิ่งมันไฟฝันอะไรมาจากเคเทศอันนี้โทรหามาเลยไปเร็ว มันแน่งันไฟฝันจากเห็นหิมะอยู่ ให้ผมไปน้ำเน่ให้ผมไปเก็บของอะไรกันมาไฟฝันหิมะ
รองเท้าเรารองรับหิมะ
ลองอยู่แต่ว่ากางเกงอาจจะไม่ลองเพราะมันจะเปียก หิมะสีขาวนะ อุ้ยตาย เดี๋ยววันนี้จะพา วันนี้รอติดตามนะครับวันนี้จะพาไปดูน้อง ที่ ผมเติบโตมานะครับพี่น้องเมื่อไหร่จะไปหาน้อง ไม่รู้ว่าน้องจำได้หรือเปล่า ไม่รู้ว่าน้องยังจำพี่คนนี้ได้หรือเปล่าแล้วเราจะพูดกับน้องรู้เรื่องไหมผมก็จะพยายามที่จะรู้เรื่องกับน้องนะครับพี่น้องเมื่อนี้ คอนเสิร์ตเล่นพรุ่งนี้วันนี้ไม่ได้ทำอะไรนะครับก็จะไปหาน้องอยู่
เอาแล้วพวกนั้นล่ะป้าล่ะ
อยู่ในโรงแรมเขารอ
รอเช็คอินเขาให้เช็คอินกี่โมง
บุ๊กกี้ ไม่รู้สวัสดีครับไลฟ์สดนะฮะเขาดูจะเป็นหมื่นแล้วนะนี่
สวัสดีค่ะวันนี้นะใครไม่มาให้กำลังใจน้องบิ๊กนะกดพรุ่งนี้
พรุ่งนี้สิ เดี๋ยวเขามากันวันนี้ตายนะ
ลืมวัน พรุ่งนี้ค่ะพบกันที่อพอลโลนะจ๊ะ
เด็กๆเด็กๆเล่นหิมะกันใหญ่เลย
เขากำลังขำอยู่เขาว่าเอ็นดูคนไม่เคยเห็นหิมะวิ่งวิ่งรถมาปุ๊บกระเป๋าก็ไม่เอาแล้ววิ่งเข้าหิมะก่อน
วิ่งเอาหิมะก่อนเลย
<laughs> อุ้ย
ระวังจะไม่สบายกันนะ
ลองไม่สบายนะจ๊ะ
ใช่เพราะไม่เคยมาเจอไงมันจะเป็น
เพราะว่ามาจากไทยแล้วอากาศ เย็นเจี๊ยบเลย
เสื้อไอ้กองนี้มันเสื้อแบบนั้นด้วย เสื้อธรรมดา อีหลีมันดีไข่ด้วยสูอย่าไปสลาใจอย่าสลาใจหรือ
มือเหมือนแบบมือเหมือนตายแล้ว
ไข่บะมวนขึ้นเมาเหล่าดิ ใช่มันคือข่อยนอสันปาดข่อยไปหิมะเฉลี่ยบ่หยังสันฟอแต่หิมะสัน แต่ว่านี่คือยังมาแต่ดอยตุงที่ไหนมึงล่ะคือยังบอกขึ้นมาเมืองนอกให้
สุดเก่าไฮโอ
โอ้ยหนากะเก้า ก็บอกว่า เปลี่ยนในสนามบินเลย
ไม่ได้บอกค่ะ
ว้าย อันนี้เปิดอันนี้เปิด สวัสดีคนดู10,000นะครับพี่น้องก็แล้วก็แชร์ในเด้อมาเบิ่งหลายแท้เออมุข่อยตีว่าข่อยเขาได้บ่มูเจ้ารุ่นมันบ่มูจะถามว่าสมหน้าข่อยอันบ่ข่อยเขาบ่ได้อันบ่ไม่เดียวว่านี่เขาสิบ่ได้เด้เขายังได้เขาตกเขาเสียอะไรเขาตกเขาได้บ่เขาเสียอะไรเสียท่าน บ่ยานเขาบ่ได้อย่างเขาเขาปกติเขาบ่ต้องไปกลัวพี่น้อง ป้าเฮาไปกันเถอะท่าน นาอ้อยไอ้โบสถ์ขาวมันไปยังไงตรงไหนนะโบสถ์ขาว
ฮะ
โบสถ์ขาวมัน
นู่นอยู่นู่นเดี๋ยวเดินไป
เราค่อยไปเนาะไปโรงแรมเสร็จแล้วค่อยไปเนาะ
ไปเดินแล้วก็ไปหาดูกาแฟกินกาแฟ
เออกินกาแฟเดี๋ยวโทรไอ้ไปทางมารีน่าอยู่เขาบอกว่าเดี๋ยวเขาโทรกลับเขาทำงานอยู่
อ๋อ
ถ้าจะช่วงเย็นๆ
อ๋อแล้วสรุปแล้วเขาจะมาหาเราหรือจะให้เราไปหาเขาหรือว่ายังไง
เขาน่าจะต้องไปอ่ะเพราะว่า
ก็ไปก็รถอยู่ข้างล่างนะก็เขียนไปก็นั่นแหละขับรถ
มัน เนาะ แป๊บหนึ่ง
ขับไปก็ได้ กดที่อยู่เอาที่อยู่มาแล้วก็กด นะเราขับรถกันมานับ สายตาไม่ดีเราขับก็ได้
อ๋อเดี๋ยวค่อยตอนไป ผมไปขับได้อยู่แต่ว่าต้องบอก
ดูทางเรากดที่อยู่แล้วเครื่องมันมาบอกไปเอง
พอที่เราเล่นน่ะ
กล้องกับเจนนี่หมวนครับ อะไรนะ
พอที่เราเล่นพวกนี้ครับเดี๋ยวออกจากโรงแรมปุ๊บเราเลี้ยวขวาไปนิดเดียว
อ๋อเออเดี๋ยวเราเป็น โอเค เอาตรงนี้ใช่ไหม
ใช่เดี๋ยวเลี้ยวขวานิดเดียวพอ
อันนี้โรงแรมพี่น้อง โรงแรมมุ่งข่อยพักอยู่สแกนดิกไซมอนเกนตาสแกนดิก ซิมอนเกนตา กัตโตลานะดาน เช็คกี่โมงสรุป บ่าย 2ป่ะ
อยู่ในรถเดี๋ยวลงไปเอาเดี๋ยวลงไปเอา
อ๋อ
เดี๋ยวเอาการเพราะว่า
เสือเธอมันบุอุ่น มันติดไข่เด้อ ใส่มันโน่
แข็ง
อย่าลืมล้างมือเลยล่ะเขาอย่างเขา
มันเดิน
หนาวคือเกาหลีว่าจ้าสันหนาวกว่าจ้า ติดลบจ้าเมื่อนี้ ติดลบพี่น้อง นี่ไงกาแฟ2 ยูโร มันได้ไหมเนี่ยมันอุ่นไหมเนี่ย อ๋อพอไปพอมาอยู่ แฟนแล้วเราก็จะร้องเพลงแบบ พี่นุช เคยเรา แกดูอยู่นี่ไหมเนี่ย อ๋อพี่นุชเคยเรา พี่นุชเคยเราอยู่นี่ไหมฮะ พี่นุชเคยเล่าอยู่นี่บอ สวัสดีพี่นุชเคยลาวด้วยนะครับถ้าดูอยู่นะครับสวัสดีด้วยครับ วันนี้จะพาไปเที่ยวหลายที่อยู่คอนเสิร์ตเล่นพรุ่งนี้มะลืนมะฮือมาเทือนี่หรือคอนเสิร์ต3 มือ มาเล่นคอนเสิร์ตแบบถูกต้องตามกฎหมายไม่ได้มาเที่ยวแล้วมาแอบอ้าง ร้องเพลงพี่น้องเพราะฉะนั้นแล้วเราก็จะร้องเพลงแบบ สบายใจนะครับพี่น้อง เฮาก็เลยย้ำว่าเฮาบ่กลัวไงเราไม่กลัวไงพี่น้อง เราไม่กลัวไงว่าแบบว่า เราเข้ามาเราก็เข้ามาแบบถูกต้อง วีซ่าเราก็มีแล้วเราก็ไปมีวีซ่า for คอนเสิร์ต เด้อ มาปองลายฉัน ปองลายฉันเนาะฉันมาเล่นคอนเสิร์ตอะไรข้ายังสิไปเล่นมาได้ เบลเยียมแม่ชนเบลเยียมก็จะมาอยู่อินฟูทางคนดังทางยุโรปก็จะมาดูเยอะอยู่นะวันนี้ ไปเห็นน้องสิว่าไห้ดิพี่น้องไปเห็นสั้นเตลีโซเฟียเห็นพญายฝรั่ง พอฝรั่งไปสิบ่ไห้งาน คือเป่าข้ามเก่า สมัยเพิ่นไล่ออกจากเนี้ย เคยไห้ บ่ได้ขึ้นหอดได้คือเป่าข้ามเจ้าตอนเจ้าอะไรออกจากเนี้ย ซื้อไปฝากแล้วดีวะ ซื้อไปฝากฝรั่งดีวะ น้องฝรั่งสิจำใครได้บ้าบุญนี่เลี้ยงมาแต่หน่อย